สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมสิงห์ขอนนอนอยู่นาครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ครับพี่น้อง มาเบิ่งเสียบยอดมะละกอครับ คือมะละกอผมปลูกไว้ 2 ปีแล้ว นี่ปี 2 ครับ มันกลายเป็นตัวผู้พี่น้อง ผมเสียดาย ผมเลยบ่ตัด มื้อนี้ผมเลยสิมาตัด ตัดมะละกอต้นผู้ถิ่ม ผมสิเอายอดตัวเมียมาเสียบ แล้วก็ให้มันจากต้นผู้สิกลายเป็นตัวแม่ครับ ไปเบิ่งเลยครับ ครับพี่น้องครับ นี่มะละกอผม ผมปลูกไว้สิเข้าปี 2 ครับพี่น้อง ต้นนี้สิเข้าปี 2 แล้ว แต่ว่าต้นอื่นเขาเป็นลูกหมด ออกลูกหมด แต่ว่าต้นนี้ออกดอกแล้วก็บ่เป็นลูกจักเทื่อพี่น้อง เบิ่งติ เป็นมะละกอตัวผู้ครับ เป็นมะละกอตัวผู้ จนท่วมหัวผมแล้วไหม เพราะฉะนั้นผมก็เลยว่า มันเสียประโยชน์ครับ ผมก็เลยสิมาตัดเสียบยอดครับ ลำต้นเหง้าเป็นตัวผู้ แต่ว่าผมสิเอายอดตัวแม่มาเสียบ มันสิเป็นบ่พี่น้อง ไปเบิ่งเลยครับ พี่น้องครับ นี่ต้นมันสูงครับ ผมก็สิตัดพี่น้อง ตัดจากลำต้นมันขึ้นมา อย่าตัดต่ำหลายครับ เพราะตัดต่ำหลายมันเป็นโพรง ลำต้นมันเป็นโพรง น้ำสิเข้า สิเฮ็ดให้เน่า เฮาก็บ่อยากให้มันขึ้นสูงครับ เฮาก็อย่าตัดสูง ผมสิตัดประมาณ 2 ฟุตครับ 60 เซนครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง ประมาณ 60 เซนนี่ครับ ผมสิตัดประมาณ 60 เซนครับพี่น้อง เบิ่งครับ บ่ได้เอามีดใหญ่มาพี่น้อง นี่ครับ ถิ่มเลยครับพี่น้องนี่ ยอดงามๆ แต่ว่ามันกลายเป็นตัวผู้พี่น้อง บ่เอาครับ ถิ่มครับ พอตัดเรียบร้อยพี่น้อง เฮากะมาผ่าครับ ผ่าลง ให้เป็นปากฉลาม ให้เป็นสามเหลี่ยมครับพี่น้อง ไม่ผ่าลงนี่ครับ ได้จัก 2 นิ้วครับพี่น้อง ปากกว้างมันความลึกก็ประมาณจัก 5 นิ้วครับ 4-5 นิ้ว บ่ถึง 5 ก็ได้ครับ ผมสิปาดสองข้างครับพี่น้อง เพราะว่าผมเสียบสองยอด อีกยอดหนึ่งผมสิเสียบทางนี้ ครับ ปาดสองข้างครับพี่น้อง หลังจากนั้น เฮาก็สิเอายอดมะละกอที่เป็นตัวแม่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นยอดตัวแม่ครับ เป็นก้านม่วงอย่างดี ดกเป็นดก มะละกอพันธุ์นี่ เฮาก็ตัดออกเลยครับ ตัดยอดออกเลยครับพี่น้อง อย่าไว้ อย่าเสียดาย เดี๋ยวเขาได้ขึ้นมาใหม่ครับ จ่งไว้ส่ำนี่ครับพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี่ เอากะอย่าสิเอายาวเด้อพี่น้องเด้อ อย่าสิเอายาว เอาสั้นๆก็ได้ครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ มันยาวหลายเขาก็ตัดออกครับ ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ที่เขาก็ต้องปาดเป็นปากฉลามคือกันครับพี่น้อง ปาดคือผมปาดนี่ นี่คือกันครับ สวยครับ สวยสองข้างครับ ครับ ได้แบบนี้ครับพี่น้อง สองข้างได้แบบนี้ ลองเสียบเบิ่งครับ ก็พอได้ครับพี่น้อง แต่ทางนี้ได้บ่ ทางนี้พอดีครับ นี่ครับพี่น้อง เฮาพยายามให้ขอบมันนี่ครับ ให้ขอบลำต้นกับขอบที่เฮาปาดนี่ ให้มันติดกันเสมอครับ เสมอกันนี่ เปลือกมัน เปลือกครับ ให้มันติดกันเสมอ อย่าให้มันหล่นออกมา หรืออย่าให้มันหลุบเข้าไปครับ ให้เสมอกันเลยครับ ให้ยางเสมอกันครับ ให้เปลือกมันครับเสมอกัน นี่ครับ ประมาณนี้ครับ อีกกิ่งหนึ่งครับพี่น้อง อีกกิ่งหนึ่งผมก็สิใส่ทางนี้ ตัดคือกันครับ ตัดใบหมดเลยครับ เหลือส่ำนี้ครับ วัดเบิ่งครับ ให้เสมอกันครับ เขาก็สวยครับพี่น้อง ปาดสวยๆ ครับ สวยจังซี่ครับพี่น้อง เอาก็เสียบเลยครับ เอาก็เสียบลงไปเลยครับ เสียบคือกันครับพี่น้อง อันนี้ยังบ่ได้ครับพี่น้อง ต้องปาดอีก สังเกตเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ถ้าข้างหนึ่งนี่เขาบ่แกบ คันบ่ติดสองข้างก็ให้ติดข้างเดียวครับ แต่ข้างนี้ว่าง ข้างหนึ่งต้องให้ติดครับ เพราะว่าเปลือกเขานี่เชื่อมกันได้ครับ หลังจากนั้นเราก็เชือกมัดเลยครับพี่น้อง มัดให้มันแน่นซะก่อน เชือกกับเชือกมัดเฟืองครับพี่น้อง เชือกที่เขาเจ้าอัดเฟืองครับ เสียดายครับ มันดีครับเฟืองอันนี้ ไอ้เชือกอันนี้มันดี อันนี้เขาก็มัดเลยครับ มัดให้ติดครับ ให้มันแน่นครับ มัดให้ลำต้นมันแน่นครับ กับกิ่งมันให้มันแน่น เข้าหากัน บางคนก็ถามว่า ถ้าบ่มีเชือกมัดเฟืองเฮ็ดจั่งใด เชือกฟางก็ได้ครับ อย่าไปซีเรียสครับ เชือกหยังก็ได้พี่น้อง ขอให้มัดได้ เชือกฟางก็มัดได้ครับ แต่ว่าผมบ่มี ผมก็เลยเอาเชือกนี่ผมมีอยู่ เอาสิ่งที่เจ้าของมีครับพี่น้องมาเฮ็ด อย่าไปลงทุนหลาย บางอย่างเขาก็อย่าไปลงทุนหลายอย่างครับ เอาสิ่งที่มีในบ้านครับพี่น้อง สิ่งที่เขามี อย่าไปซีเรียสครับ อันใดเขามีเขาเอาอันนั้นครับพี่น้อง มัดให้แน่นครับ เพื่อบ่ให้เขาโยกครับพี่น้อง บ่ให้กิ่งมันโยก อย่าให้โยกได้ครับ เป็นพอครับ แน่นๆ เลยครับพี่น้อง แน่นๆ ได้ครับ จากนั้นเราก็เอาถุงพลาสติกครับพี่น้อง บ่ต้องไปหาซื้อครับ บ่ต้องไปหาซื้อไอ้เทปกาวที่มาพัน เฮาเอาของที่เฮามีอยู่ครับพี่น้อง เฮาก็ตัดเลยครับ นี่ผมเอาใส่ถุงปุ๋ยครับพี่น้อง ที่หว่านปุ๋ยเขาแล้ว แต่เฮาบ่ได้ใส่ เฮาล้าง ล้างเฮาก็มาตัด มาพันกิ่งเลยครับ ครับ ผ่ากิ่งครับพี่น้อง พับเลยครับ ตัดจังซี่ครับพี่น้อง ตัดแล้วเฮาก็ตัดจังซี่พี่น้อง เลยเป็นผืนยาวๆ จังซี่ครับ พอตัดไล่แล้วครับพี่น้อง พอเฮ็ดจังซี่ครับ พันเลยครับพี่น้อง พันกันน้ำเข้าครับ อย่าให้น้ำเข้าแท้ๆ ครับ ตึงๆ ครับ แล้วก็มัดไว้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็มัด ปอมัดไว้ก่อนครับ พันให้แน่นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวน้ำสิเข้า พันให้แน่นครับ จ่งไว้แต่ส่ำยอดเด้อพี่น้อง ก็เอาเชือกผูกไว้ครับ กันน้ำเข้าครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นลักษณะนี้ครับ เราต้องเฮ็ดให้อย่าให้น้ำเข้าเด้อพี่น้อง ตอนสุดท้ายครับ กันน้ำเข้าในรูมัน กันน้ำเข้าในลำต้น ถ้าน้ำเข้าลำต้นนี่เน่าครับ นั่นอย่าให้น้ำเข้า มีหยังติ ผมมีอุปกรณ์ครับ นี่ครับ ชิ้นสุดท้ายครับ ถุงหูหิ้วพี่น้อง ถุงหูหิ้วเขาก็มาปาด ปาดจุกครับ ปาดมุมนี่มุมหนึ่ง ก็มาปาดมุมนี่มุมหนึ่ง นี่ครับ ปาดนั่นเขาก็ซุบลงไปเลยครับ พยายามระวังด้วยครับพี่น้อง อย่าให้ยอดมันหัก ใส่เสื้อกั๊กให้เขาครับ อย่าให้ยอดบวมไปค่อยๆ แล้วพี่น้อง เดี๋ยวยอดสิบวม ไอ้ยอดสิซ้ำครับ ค่อยๆ เฮ็ดครับ ใส่เสื้อกั๊กให้รอบสุดท้ายพี่น้อง ลงมา เอาลงมาจังซี่ครับพี่น้อง พันเลยครับ กันน้ำเข้าครับพี่น้อง เอาก็พันเชือกอีกครับ พันเชือกรัด รัดไว้ครับ อย่าให้น้ำเข้า นี่แหละครับพี่น้อง เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับ ทำมะละกอจากต้นเป็นตัวผู้ ตัดเสียบยอดเอาตัวเมียมาเสียบครับพี่น้อง ให้กลายเป็นมะละกอตัวเมียครับพี่น้อง อีก 1 เดือนครึ่งถึง 2 เดือนครับ เฮามาเบิ่งกัน สังเกตง่ายๆ ครับพี่น้อง ถ้ายอดเขาบ่เหี่ยวนี่ติดครับ ถ้ายอดบ่เหี่ยวครับ เขาก็จะค่อยแตกขึ้นมา แต่ตรงนี้เขาติดแล้ว เขาจะค่อยแตกยอดขึ้นมาครับ แตกยอดแล้วเขาค่อยบำรุงครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ